ก็ก็ชอบกินได้ อ๋อ ธรรมนะคะคัดเลือกจากห้าเมนูเหลือสามเมนูเพื่อให้กับชาวพังงาเราได้ร่วมกันโหวตคัดเลือกเมนูใดนะคะ จะได้เป็นสุดยอดเมนูของจังหวัดพังงา ก็จะมีในส่วนของแกงอาจาดนะคะ แล้วก็เมนูปลาช่ำแล้วก็เมนูไข่คั่วนะคะ เกี่ยวกับเมนูต่างๆที่เราจะร่วมกันโหวตนะคะ ซึ่งเราได้ทำข้อมูลเอาไว้ให้นะคะ ว่าแต่ละเมนูมีคุณสมบัติแล้วก็มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ก็เลือกในส่วนของ ปลาถ้ำก็จะเป็นรูปซอสนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเลือก เมนูแกงอาจาดก็จะเป็นรูป
ค่ะ นะคะ ตอนนี้บัตรในการโหวตนะคะ เลือกเมนูอาหารนะคะ ถ้าลูก เลือกอาจารย์ก็ทำเครื่องหมายในช่องอาจารย์นะคะ เลือกปลาถ้ำก็ทำเครื่องหมายในช่องปลาถ้ำนะคะ ถ้าเลือกเคยคั่วก็ทำเครื่องหมายในช่องเคยคั่ว แต่ต้องเลือกได้เพียงหนึ่งเท่านั้นนะคะ ห้ามเลือกเกินนะคะ ก็ขอเชิญชาวพังงานะคะ ได้มีส่วนร่วมในการเลือกเมนูอาหารถิ่นหรือ Lost Taste หรือว่าอาหารที่กำลังจะหายไปหรือได้รับการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ
โครงการคัดเลือกเมนูหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัดอาหารถิ่นนะคะหรือว่า The Lost Taste ของกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงานะคะในการคัดเลือกหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นซึ่งจังหวัดพังงาเรามีเมนูที่ได้รับการคัดเลือกจากกรรมการกลางจากส่วนกลางนะคะสามเมนูก็คือเมนูอาจารย์แกงอาจารย์นะคะเมนูเคยคั่วเมนูปลาถ้ำนะคะซึ่งในระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้จะเป็นการโหวตผ่านสื่อออนไลน์นะคะ พร้อมกันทั่วประเทศนะคะเมนูใดเมนูหนึ่งเท่านั้นนะคะทุกคนมีสิทธิ์โหวตแต่ว่าต้องเลือกได้เพียงหนึ่งเมนูนะคะสำหรับประชาชนที่ไม่สะดวกไม่พร้อมที่จะโหวตผ่านสื่อออนไลน์ก็สามารถมาโหวต ใช้แผ่นกระดาษนะคะโหวต ด้วยตนเองที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงานะคะในวันเวลาราชการนะคะสามารถขึ้นมาโหวตได้มากากบาทเลือกได้ว่าเมนูใดที่เราประสงค์ที่จะให้เป็นเมนูของจังหวัดพังงาเป็นอาหารพื้นถิ่นนะคะเพื่อที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับชนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าทางอาหารของบรรพบุรุษที่หายไปแล้วหรือกำลังจะสูญหายได้รับการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ให้แพร่หลายยิ่งขึ้นนะคะโดยมุ่งเน้นในเรื่องของการรักษาคุณค่ารักษาภูมิปัญญาและก็ให้เป็นอัตลักษณ์อาหารประจำถิ่นของจังหวัดนะคะอย่าลืมนะคะร่วมกันโหวตนะคะภายในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ